สวัสดีครับเพื่อนๆ วันนี้มีเคล็ดลับดีๆมาฝากกันนะครับ กรณีที่เราจุดเตาเนี่ยครับ ไม่ว่าจะอยู่ที่บ้านหรือปิกนิกอะไรเงี้ยครับ อยากให้มันติดไวๆเคล็ดลับง่ายๆครับ หาท่อ พี วี ซี หรือเป็นพวกไม้ไผ่ที่มันมันกลวงๆมีรูเงี้ยครับ อะไรก็ได้ฮะ ที่หาได้ครับ ที่เราไม่ได้อยู่ในบ้านเราไม่มีพัดลมมาเป่าหรือเราไม่มีกระดาษมาเป่าอะไรเงี้ยครับพัดให้มันติดไวๆก็ใช้ท่ออย่างเงี้ยครับ เคล็ดลับง่ายๆก็คือ ไม่ต้องอมนะครับ ไม่ต้องอมใส่ปาก อยู่ห่างๆปากนิดนึงแล้วก็ เป่าเข้าไปเลยครับ เป่าให้มันผ่านท่อลงไป เดี๋ยวแรงลมมันก็ เพื่อนๆดูแล้วกันนะครับ นี่ครับก็เป่าเข้าไปเลยครับ ไม่ต้องเอาปาก อมเข้าไปนะครับ อยู่ห่างๆนิดนึงแล้วก็เป่าเข้าไปเลยครับ เนี่ย นี่ครับง่ายๆ เพื่อนๆลองไปใช้ดูนะครับ รับรองได้ผลแน่นอนครับ